มาเสาร์ museum รายการที่จะพาทุกคนเนี่ยมา museum กันวันเสาร์เป็นการชวนกันมา ซึ่งรายการนี้เนี่ยเหมาะกับทุกคนเลย จะมาเที่ยวคนเดียวก็ได้ จะมาเป็นคู่เหมือนมาเดทกันอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะมากันทั้งครอบครัวเลยก็คือพาลูกๆ พาเด็ก baby อย่างนี้มาเที่ยวเล่นมาดูงานมาหาของกินจะชวนมากันในมาเสาร์ museum วันนี้เนี่ยก็คือเรามากันถึงเรียกว่าเป็นถิ่นเลย เป็นถิ่นที่เรียนของเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้ยหน้าไม่ซ้ำ
มาซ้ายหน่อยเดี๋ยวหลุดเฟรม
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่อันนี้นายคนดีคนเดิม ใช่ นี่คือแถวโรงเรียนเซงกะเบียน เป็นโรงเรียนมัธยมของน้องนายคนนี้
ใช่ ใช่แล้ว
มาเสาร์ museum เราจะมีอะไรบ้าง เราจะมีพาไปดู museum พาไปดูแหล่งเรียนรู้หรือที่ที่น่าสนใจ เราจะพาไปกิน นี่มีที่กิน คือเรียกได้ว่าดูมาเสาร์ museum อ่ะแล้วหาเวลามากันสักเสาร์หนึ่งเราก็จะทั้งอิ่มคุ้มได้ความรู้ได้ความสนุกสนานได้พักผ่อน แล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากที่ที่เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวกับที่กิน เราก็จะพาไปดู ของที่อยู่รอบๆเนาะเป็นเหมือนแบบย่าน แล้วก็แบบว่าอะไรที่น่าสนใจเราก็จะเอามาใส่ในรายการ โอเค เราเริ่มจากการไปกินก่อนเลย ซึ่ง
หิวแล้วตอนนี้ หิวมาก
<laughs> วันนี้เราไปกินอะไรกัน
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
มีกี่ร้าน
เอาสัก3 ร้านเลย
มี3ที่เลยกินก๋วยเตี๋ยวกัน3ชามจุกๆไปเลย
เป็น แน่นอน
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
งำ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 
feel แฟนสุดๆ <laughs> อมยิ้มอยู่
ง่วง
นี่ก็คือ บะหมี่ร้านแรก ซึ่งเป็นร้านนี่ไอ้นายกินบ่อยมาก กินประจำตอนอยู่ที่
โรงเรียนที่ดีที่สุดในย่านดุสิต
คำที่ดีที่สุดของจาน
กากหมู
กากหมูเบิ่มๆอ่ะ
กรอบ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 
ซึ่งภารกิจของเราก็คือเราจะกิน
บะหมี่ให้ครบ20 ล้าน
<laughs> ไม่3ร้านก็พอ เมื่อกี้ร้านแรกใช่ไหม
เบิ่ม
ร้านเบิ้ม
แต่เมื่อกี้ก็จริงที่กินประจำกว่านั้นคือไปกินอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่เรากำลังจะไปก็คือ ใช่สิ ไม่กูพูดเล่นไม่ใช่ไม่ตายาย
เข้าไปในซอย
เฮียแล้วมึงก็
อ๋อนี่คือร้านประจำเลยของไอ้นาย
ช็อตซะแบบ
ก็ไม่รู้ไงก็กูไม่รู้จริงๆไง
ใช่สิ ชามนี้
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่สองก็คือร้านตายาย
โหนี่เปลี่ยนไปเยอะแบบ renovate
เป็นร้านประจำของไอ้นายสมัยเรียนเซนต์คาเบรียล
คือเมื่อก่อน อ๋อเมื่อก่อนก็จะแบบตรงผนังอะไรก็จะมีเขียนแบบว่าเต็มเลยแบบว่า เด็ก
มือบอล
ช่างเพชรไม่กูพูดเล่น
อ๋อ
ก็เพื่อนเพื่อนนี่แหละแบบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยจะเขียนไว้ใส่กระดาษจะเขียนใส่กระดาษนะ เออนี่ก็ ดูดี จริงๆอาหารตามสั่งก็อร่อยแต่ว่า
อ๋อไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่แต่ว่าอิ่มหรอกไอ้เหี้ยแดกไม่ไหวหรอกนี่ก็กินก๋วยเตี๋ยวพอ รู้สึกดีแล้วเมื่อกี้เกือบวู่วามสั่งชามที่สองแต่ว่าไม่งั้นก็เรียบร้อย
เออ ชามที่สอง กับร้านตายาย
นี่เส้นมันก็จะแบบแบนๆหน่อย
อ๋อ
ชอบเส้นแบน
นี่สั่งเป็นเส้นเล็ก ไม่งอก feel แฟนเหมือนเดิม
นี่ feel แฟน ผมก็เขี่ยให้ดู
มึงเขี่ยให้เกี๊ยวมาบัง อ่า
นี่มันเป็นกากหมู
อ่า <laughs> จังหวะวัดใจอ่ะ
จังหวะ
มึงหยิบไปกูก็โกรธอ่ะ
จังหวะวัดใจจังหวะวัดใจ เป็นสีหน้าแห่งความปิติยินดีที่ได้กินก๋วยเตี๋ยวตายายครั้งหนึ่งถ่ายล่าร้านไปยังนะ
หายไปละ
ถ่ายโอเค ต่อไปฮะ
ซึ่ง ที่ที่สามคือ ชื่ออะไรป้าสมจิตถูกปะ
อีอืดละ
<laughs> ซึ่งเราทำได้เรา
ป้าสมจิต ทำได้อยู่แล้วสบาย
สามารถทำได้แน่นอน
คือเมื่อกี้แม่งเกือบวู่วามแบบสั่งอีกชามเนี่ยก็แบบไอ้เหี้ยเอ้ยมีป้าสมจิตอยู่
ก็คืออย่างป้าสมจิตเนี่ยอันเนี้ย เราหามาเอง โดยที่หามาจากใน Facebook
ขอแนะนำใช่ไหม
ใช่
อย่างอันนี้ก็ชื่อเจริญชัย เป็นร้านแบบว่าขาย อารมณ์แบบจีช่อยจุฬานึกออกปะแต่นี่คือแบบเป็นจีช่อยของเซนต์คาเบรียล
อ๋อ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง และนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสมจิต
อันนี้เป็นร้านที่มึงอยากกิน
เรามาดูกัน ซึ่งจริงๆเราสั่งเหมือนเดิมตลอดทุกร้าน <laughs> ก็คืออย่างของโดก็จะสั่งเป็นเส้นเล็ก
ต้มยำไม่งอก
ต้มยำไม่งอกส่วนของนายจะสั่งเป็น
บะหมี่
บะหมี่ต้มยำเรามาดูกัน ซึ่ง ของดีขึ้นชื่อของป้าสมจิตเนี่ยไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยก็เลยลองสั่งมากินเป็น เตี๋ยวเรือเนื้อ เดี๋ยวว่าแบ่งไก่นายมาชิมกัน นี่เตี๋ยวเรือ อ่ะก็คือเรากินมาแล้วทั้ง3ร้าน
ยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าอย่างเบิ้มเนี้ย กูชอบกากหมูมากแบบกากหมูแม่งแบบชิ้นใหญ่เบิ้มเออแล้วก็อย่างร้านตายายเงี้ยก็ชอบนะที่แบบว่ามันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมะนาวขึ้นมาตอนเป็นต้มยำแล้วก็แต่ว่าติดหวานนิดนึงอันนี้แบบว่ากูไม่ได้กินหวานขนาดนั้นก็เลยแบบว่าเอ้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
ติดหวานว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่า
แล้วมีเกี๊ยวมีเกี๊ยวด้วย
เออเกี๊ยวอ่ะโอ้โหเกี๊ยวอร่อยมากซึ่งยิ่งอิจฉาเพราะว่าไอ้นายบอกว่าสมัยก่อนอ่ะ เขาให้เกี๊ยวสองแผ่น <laughs> อีกร้านคือป้าสมจิต
สมจิต
เหนื่อยเพราะว่า <laughs> ขึ้นสะพานลอย
เออ
ป้าสมจิตเนี่ยก็คิดว่ารสชาติมันกลมอ่ะ คือน้ำแกงมันกลมแล้วเขาไม่ได้ปรุงเยอะมันก็เลยแบบเหมือนนวลๆตอนเป็นน้ำแกงที่เป็นตัวต้มยำใช่ไหม
เออ
แต่ว่าอย่างตัว
น้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกอ่ะเออรู้สึกว่าติดเค็ม
แต่เนื้อโอเคอยู่นะ
เออ ซึ่งถ้าถามความชอบรู้แล้วว่าไอ้นายตอบว่าชอบตายายชัวร์
<laughs>
<laughs> เพราะว่า
ใช่
มันไม่ใช่แค่อร่อยในใจไอ้นายนะคือมันไม่ใช่แค่อร่อย
ทำไมฮะ
มันมีความทรงจำด้วยเปล่า
อ๋อโอ้ยเฮียเสี่ยวเหรอมาเวียเสี่ยวเหรอ
<laughs> โอเคเรากิน3ร้านจบแล้วซึ่งแต่ละร้านเนี่ยรู้สึกว่าราคาก็ไม่ได้หนีกันเพราะเรากิน
ก็ สองชามสามชาม
2 ชาม25ชามละ25ชามละ 30
25 30
เออเพราะว่ามันก็ราคาแบบราคาเด็กอยู่แล้วอยู่รอบๆโรงเรียนเนาะ
อืม
โอเค ก็ตอนนี้ก็คือระหว่างทางที่เราจะเดินจากตรง เซงกาเบียน
วัดราชา
ไปใช่ก็จะผ่านวัดราชาถูกปะ
แล้วไป BOT ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปที่แบงค์ชาติซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราเตรียมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษไว้เพราะว่าเรารู้ว่าเด็กเซนกาเบียนกลับมาถิ่นที่อยู่
โอ้ยตื่นเต้นแล้ว
<laughs> ก็คือเราจะพานายไปกินร้านร้านหนึ่งซึ่งดังมากดังมากในหมู่แบบเด็กเซนกาเบียนเห็นลงใน IG เห็นลงในโซเชียลต่างๆมากมายอ่ะเออแต่จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ทีนี้เราก็จะถึงตรงวัดราชาก่อนถูกปะ
ใช่ผ่าน
ใช่ซึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูเป็นชะโงกทัวร์แวบๆวัดราชาเนี่ยก็คือมีมานานแล้วแล้วก็ในช่วงแบบร.4กับร.5ร.4ก็คือมาทรงผนวด ทรงบวชอยู่ที่นี่ประมาณ10กว่าปีแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อวัดราชาในสมัยแบบร.5ก็มีการแบบบูรณะครั้งหนึ่งโดยที่มีสมเด็จครูมาบูรณะก็คือกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ในสายแบบสถาปัตย์ก็จะรู้จัก ท่าน ในนามสมเด็จครูก็มีการแบบบูรณะอุโบสถอะไรนู่นนี่นั่นแล้วนอกจากนี้อันนี้นี่ เมื่อกี้คุยกับนายยังงงเลยว่า มีการจ้างช่างอิตาลีมาด้วย
อ๋อ
มาทาสีฝาผนังในรูปแบบแบบอิตาลีเลยแบบฝรั่งเลยแต่เป็นรูปเนื้อหาแบบไทย ก็คือใช้เทคนิคที่เรียกว่า fresco fresco คืออะไร
ภาพปูนเปียกครับ
ซึ่งถ้าเปิดเราก็จะได้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงที่มีป้ายเขียน
ป้าอยู่นู่น
ใช่ที่มีป้ายเขียนว่าพิพิธภัณฑ์ร.4เพราะว่า <coughs> ก็อย่างที่บอกว่า องค์ร.4มาผนวดทรงผนวดอยู่ที่นี่10 กว่าปี ก็เลยด้านหลังของตัวอุโบสถอะไรพวกนี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์พระบรมราชานุสรณ์ร.4ซึ่งน่าจะไม่ได้เปิด ให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองหาภาพที่เป็นภาพเฟรสโก้ที่เล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะ insert ไว้ก็คือดูแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเนื้อหาของตัวภาพอ่ะมันเป็นแบบ ไทยๆเป็นแบบพุทธนี่แหละแต่แบบว่าฝีมือหรือว่าสไตล์ของงานก็จะเป็นแบบฝรั่ง เมื่อกี้นายบอกว่ามีความแบบเหมือนเขมรใช่เพราะว่าตัวกรมพระยานฤทธิ์ก็ออกแบบให้ที่อ่านมาคือไม่กี่ที่ในไทยที่แบบว่าใช้ตัวองค์ประกอบใช้อะไรเนี้ยที่มีความแบบเป็นขอมอ่ะ
ไม่รู้ด้วยสีเกี่ยวไหม สีมันก็ดูแบบขาวๆป่ะ สีวัดมันก็จะแบบทองๆหน่อยไหม อันนี้ไม่รู้นะอันนี้แบบว่า
ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ
ชงชงชง
ชงเชกชงชงชงเชกอ่ะซึ่งชงเชกก็คือเห็นในโซเชียลบ่อยมากว่าเป็นแบบเหมือน ที่รวมตัว <laughs> ของเด็กเซงกระเบียนยุคนี้เราก็เลยจะพาเด็กเซงกระเบียน
ยุคนั้น
ยุคนั้นใช่ ยุคหินเก่าไปเจอซะหน่อยว่าเป็นยังไงเป็นเหมือนที่กินเล็กๆอะไรอย่างงี้เผื่อใครสนใจ ก็จะขายพวกแบบเหมือนนมปั่นน้ำปั่นอะไรอย่างนั้น อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
กินอะไร
กาแฟ พี่เด็กเซงกระเบียนปะ อ๋อแต่พี่เป็นคนที่แบบว่าลง story เยอะๆป่ะ ใช่ป่ะผมมาจาก story แล้วนี่ผมพาเพื่อนมา
ถ้า96ผมน่าจะยังมาไม่ถึงผมจะน่าจะมาทันประมาณ97อ่ะวันรุ่นม6
ใช่
97
ใช่ว่าผมไม่คุ้นเลย
คาดกันไปรุ่นเดียวเองก็ทุกวันนี้เด็กก็มาเยอะป่ะพี่
ก็จะมา
เด็กเซงกระเบียน
ก็จะมาบ้างครับก็จะมาช่วงเย็นก็มาอย่างเงี้ยเขาก็จะมาตามซอยพวกเนี้ยครับแต่ช่วงนี้ก็จะน้อยลงหน่อยเพราะว่า
อ๋อ
หลังจากโควิดอะครับมันเปลี่ยนไปทุกอย่างเด็กก็กลับบ้านเร็วขึ้นพ่อแม่ก็ให้ทำงานแล้วก็กลับบ้านเร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็มันจะมี
อ๋อ
marketplace อะไรเงี้ย เด็กก็จะไป
อ๋อที่เขาเปิดใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะไปมากขึ้นนะครับแล้วเรา
อ๋อ
เราก็ต้องทำงานหนักขึ้นที่ทำให้เด็กมาหาเราให้ได้
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาของลงโซเชียลอะไรอย่างงี้
จริงๆเป็นคนชอบลงเด็กๆอยู่แล้วเพราะเด็กๆน่ารักดีครับ
ครับ
เด็กๆมันซนอะไรเงี้ยมันซนดีครับใช่มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่มัน
อืม
mass มาก ก็เลยเป็นไวรัลแล้วก็เลย ดังไปเลยหมายถึงว่ามันก็เลยดังไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อดีเลยฮะ
จริงๆชอบลงเพื่อจะแกล้งน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันไม่ยอมไปเรียนกันอย่างเงี้ยไง แล้วเด็กก็อายกล้องไงเด็กไม่อยากออกกล้องจากตรงเค้กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เพราะเพื่อนจะล้ออะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเพื่อนจะแซวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แซว
เขาไม่ขี้เกียจโดนแซวอย่างเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่าเขาก็ชอบนะแล้วก็ เวลาเด็กบางคนเดินไปสยามอ่ะเขามีแฟนคลับอ่ะเขาบอกเอ้ยใช่ที่มาจากร้านน้ำใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
เด็กก็จะงง
นี่คือพี่พศ <laughs> ในเวอร์ชั่น 2022 นะ
ใช่ใช่ ใช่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 
อ๋อก็ฝากติดตามชงเชคในทุกช่องทางและช่องทางกายภาพก็คือร้านตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ได้เลยครับ <laughs> ดอลลี่อัตโนมือ <laughs> ถุงน่ารัก นี่ก็คือมึงสั่งเป็นโกโก้ กูสั่งกาแฟไมโล
อืม
โอเควะเข้มข้นอยู่เนาะ
อืม
นี่ได้มาแล้วจากชงเชคซึ่ง
ลองรส
เป็นไงชงเชค
เช็คเช็คเลย
คุยสนุกดีนะ
จริง
คือนอกจากน้ำก็อร่อยใช่อันนี้สั่งเป็นแบบกาแฟไมโลไปก็คือ
มีโกโก้
เข้มข้นอร่อยดี
อะไรสักอย่างเข้มข้นเหมือนกัน
รสชาติโอเคเนาะ
อืม
แล้วก็คือพี่ friendly มาก ชวนคุยทั้งแบบว่าคุยทั้งตัวของเราเองแบบว่าเอ้ยทำ vlog เหรอทำอะไรเหรอแล้วก็คุยกับไอ้นายที่แบบว่าเป็นเด็กเซนกาเบียนแบบแถวนี้เด็กเซนกาเบียนมากันเยอะนะ
อ่า
รุ่นไหนรุ่นไหนก็มากินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่เขา friendly มากก็ถ้าใครแวะมาแถวนี้ก็ชวนเนาะอย่างน้อยมา say hi หรือว่ามาสั่ง
Description
นี่ ตามนี้แล้วนี่เรากำลังเดินทางไปที่นี่เลยแหล่งการเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย BOT
ใช่
นี่ เดี๋ยวเรา warp ไปเจอกันที่นั่นเลย
ต้องกระโดดป่ะ
เอามึงโดด เราก็เดินมาถึง ศูนย์การเรียนรู้ ทุก <laughs> คนหอบ ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย BOT
ใช่
ซึ่งนี่มีน้องๆมาต้อนรับเรา มาถ่ายรูปได้นะ ซึ่งส่วนที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ก็จะอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าน่าสนใจก็คือศาลพระภูมิที่หน้าตาเหมือนกับตัวตึกเลย <laughs> ซึ่งอันนี้น่ารักมาก
เดี๋ยวนี้ก็เห็นได้เยอะขึ้นนะ
ใช่ ซึ่งแบบว่าตัวตึกของศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยใช้อาคารเก่าที่เคยมีฟังก์ชันในการแบบว่าพิมพ์แบงค์เนี่ยมาทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตัวศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจะมีเรื่องราวยังไง เดี๋ยวไปดูกัน คือเนื่องจากพิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้แบบว่าให้เราถ่ายวิดีโอได้ แต่ว่าเราก็ถ่ายภาพนิ่ง
ใช่
แล้วก็ต้องพูดก่อนว่าไม่ได้เอาไปใช้เชิงการค้าไม่ได้ใช้เชิงพาณิชย์ คือเราพยายามที่จะเหมือน
เชิญชวน
ชวนใช่ชวนให้มาเล่าอย่างนี้ละกัน
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้ำจิ้ม
ใช่
เล็กๆที่แบบว่าเศษเสี้ยวของความประทับใจ
แล้วก็ ใช่ว่าเรารู้สึกยังไงเราไม่ได้แบบแตะคอนเทนต์เยอะนะต้องพูดอย่างนี้ก่อน
เออ ใช่ ใช่เราก็จะอีฟไว้ให้ติดตามมาชมของจริง
ให้ลองมาดูของจริงเอ้ยพูดดีเลยโอเค
เออ
มาก็คืออย่างตอนแรกที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้องที่จริงๆอ่ะคือก็เล่าเรื่องราวตั้งแต่ตรงนั้นแล้วถูกปะว่าเป็นห้องที่เอาไว้แบบเก็บเงินในสมัยนั้นเวลาพิมพ์เวลาเป็นตั้งเป็นปั้นของตัวเงินก่อนไปเอาไปตัด
อืม
โดยที่เงินพวกนี้ก็จะอยู่ในแบบว่ากรงเหล็กแล้วก็จะเก็บไว้ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าตัวเสาตัวอะไรโครงสร้างอ่ะมันรับได้แบบหลายชั้นมากแต่เขาสร้างแค่5คือเขาอยากให้มันแบบแข็งแรงเลยจริงๆแล้วเขาก็ตั้งชื่อว่าเป็นห้องมั่นคง
แข็งแรง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเขาคีปทุกอย่างเหมือนเดิมเลยถูกปะ
มันมีแม้กระทั่งแบบว่าพี่ที่พาชมเขาก็ชี้ให้เราดูถึงแบบรอยเสาที่แบบว่าผ่านการแบบกระแทกผ่านอะไรของจริงที่แบบว่ามีรอยใช่ซึ่งแบบว่าเออมันก็แสดงให้เห็นไงว่าเออที่นี่มันมีการใช้งานมาก่อนแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเป็นการ
เออ แล้วก็เบื้องหลุด <laughs> อืม
เปลี่ยนฟังก์ชันจากแบบว่าเอ้ยห้องมั่นคงตอนนั้น
อาคารเก่า
ใช่ให้มันเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ซึ่งแบบเออก็น่าสนใจ
ใช่พอเข้าไปก็จะลงไปประมาณ2-3ชั้นแล้วก็จะเป็นส่วนที่เป็นนิทรรศการส่วนที่เป็นนิทรรศการก็จะเล่าโซนแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของแบบเหรียญถูกไหม
อืม คือมันจะไล่เล่าตามประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยที่เอ้ยเรายังไม่ได้ใช้เงินในการแลกเปลี่ยนเราเอาของมาแลกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าแต่ว่าพอเหมือนแบบใช้เนื้อหมูมาแลกกับงาช้างแลกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม มันก็มีความแบบว่าเฮ้ยเหมือนจะไม่คุ้มเหมือนจะเก็บรักษาไม่ได้นานก็เลยต้องหาตัวกลางอันนี้ก็เหมือนที่เราเรียนที่เรารู้กันว่าเราต้องหาตัวกลางที่เป็นเงินซึ่งเงินสมัยก่อนก็ทำจากเงินแบบเงินจริงๆที่เป็นธาตุที่เป็นแร่แล้วมีความเงาความอะไรซึ่งก็มาดูของจริงได้ที่นี่เพราะว่ามีหลายยุคหลายสมัยมาก
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยขอพูดก่อนเลยว่าความประทับใจคือเขาคิดถึงคนที่เป็นผู้พิการทางสายตาเยอะมากๆ
ใช่
นอกจากที่จะมีอักษรเบรลที่อธิบายแล้วเนี่ยยังมีตัวอย่างผลงาน คือพอเราไม่ได้พิการทางสายตา เราก็จะเห็นตัวอย่างของตัวงาน เราจะเห็นรอยประทับ เราจะเห็นรอยนูนรอยบุ๋มอะไรที่เขาตอก แต่ว่าพอเป็นผู้พิการทางสายตา เขาก็มีตัวเหมือน mock up ที่ให้สัมผัสได้
อืม
แล้วก็เห็นว่าแบบว่ารายละเอียดหรืออะไรเป็นยังไงด้วย ซึ่งอันนี้แบบว่าเป็นความประทับใจเลยนะ
ก็ ดีดีในแง่การเป็นแหล่ง การเรียนรู้ละกันให้มันเหมาะกับคนทั่วไปทุกคนจริงๆ
อืม อืม
เออ
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าโซนเนี้ยก็จะบอกแบบไล่เรียงประวัติศาสตร์ของแต่ละอาณาจักรเลยว่ามีเหรียญแบบไหนบ้าง
ล้านนาล้านช้างศรีวิชัย
เออ ใช่ ก็เหมือนความรู้ประวัติศาสตร์ตอนประถมเลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วก็สิ่งที่ประทับใจถ้าพูดถึงเรื่องเหรียญอะ
ใช่ ใช่
<laughs> ประทับใจที่แม่งมีฟังก์ชัน
อืม
เหรียญที่เขาคิดคือเขาบอกว่าเหรียญบางอันคือมีรอยบากเพื่อให้ดูว่านี่ของแท้นะ
อืม
เนื้อคือเนื้อเงินแท้ๆนะ
อืม
เออใช้ได้แท้ๆหรือแบบว่ามันมีรอยแบะตรงนั้นเนี่ยประโยชน์อีกสถานหนึ่งคือบิเพื่อให้แบบว่าสมมุติ5 บาทอะเราจะใช้แค่2 บาทครึ่งแล้วก็บิแล้วก็ให้เขา
หักครึ่งเดียว อืม
เออ อันนี้คือรู้สึกถึงแบบ ไม่รู้ฟังก์ชันเนาะความครีเอทีฟของคนสมัยนั้นเหมือนกันอืม
ส่วนอันนี้ถ้าถามถ้าเป็นในโซนเนี้ยจะชอบเรื่องที่ว่าเหรียญของแต่ละอาณาจักรอะขนาดหรืออะไรก็ไม่เท่ากันซึ่งแบบว่าเหมือนพี่ไกด์เขาก็บอกเราว่าเหมือนเหรียญต่างๆมันก็คือสุดท้ายมันก็เป็นแร่ธาตุเป็นอะไรที่มาจากธรรมชาติถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นคือแต่ละพื้นที่แต่ละท้องที่ตามภูมิศาสตร์จริงๆมันก็จะหาแร่พวกเนี้ยได้ไม่เท่ากัน
อืม
มันก็เลยจะมีแบบบางอาณาจักรที่ว่าเอ้ยหาอันนี้ได้เยอะหน่อยมันก็จะสะท้อนออกมาในเหรียญที่มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แต่ว่าบางอาณาจักรที่เอ้ยอาจจะหา เหรียญเอ้ยหาแร่ประเภทเนี้ยได้น้อยขนาดก็จะเล็กลงมานิดนึงอะไรเงี้ยเออเห็นว่าคือแบบว่ามันต่างกันในแง่ของ
หาแร่ อืม มันสะท้อนถึงภูมิศาสตร์เออ
ใช่เออมันก็ทำให้เรามองเงินในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นแค่สื่อกลางอะแต่เราสามารถศึกษา ประวัติศาสตร์ศึกษาภูมิศาสตร์ได้ด้วยอะไรเงี้ยเออแบบเออไม่คิดว่ามันจะลิงก์กัน
ใช่ อีกชั้นหนึ่งจะเป็นส่วนที่เป็นแบบธนบัตรถูกไหม
อืม
การพิมพ์ banknote การพิมพ์แบงค์ที่เราใช้กันก็จะเห็นประวัติศาสตร์ว่ามันเริ่มตั้งแต่แบบตั๋วที่เอาไว้แลกเงินแล้วก็ค่อยๆมาเป็น banknote พอเป็น banknote ก็เริ่มมีการแบบว่า อ่ะมีคนโกงได้อ่ะจะพลิกแก้วิธีโกงยังไงหรือว่า
อ่า ปั๊มแบบไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าประวัติศาสตร์ในช่วงที่เป็นแบบสงครามโลกมันก็จะมีแบบข้างมันก็มีแบบว่าเออแกนของอำนาจอะไรอย่างนี้ทำให้แบบว่าเฮ้ย บริษัทที่เคยทำก็ไม่ทำให้เราหรืออะไรเงี้ยแล้วเราแก้วิกฤตตรงนั้นยังไงหรือทำยังไง
อืมอืม
มันก็สะท้อนออกมาในแบบว่ารูปแบบซีรีส์อ่ะเหมือนซีรีส์ของแบงก์ต่างๆเออซึ่งอันนี้พี่ไกด์ก็แบบพูดได้ละเอียดมากก็เหมือนเดิมก็คือเชิญชวนให้แบบว่ามาฟังมาดูของจริงมาฟังแล้วก็จะสนุกมาก
อ่า ใช่ ใช่เพราะมัน ก็จะมีแบงค์ข้างในเนาะส่วนมากมันก็จะจัดแสดงทั้งเหรียญทั้งธนบัตรที่เป็นแต่ละรุ่นไล่มาตั้งแต่แบบรุ่นแรกๆเลยไล่มายาวไปจนถึงปัจจุบันมีให้ดูแล้วก็ไปจนถึงว่ามีแบงค์พวกของแบงค์ที่ระลึกแบงค์อะไรต่างๆใช่ก็คือจะมี
อืม
ให้ดูเต็มไปหมดเลย
แล้วห้องสุดท้ายห้องข้างบนสุดก็จะเป็นห้องที่เป็นเหมือน ส่วนที่เป็นบอกเล่าพันธกิจของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรเขาทำอะไร เออ
ตั้งแต่ก่อตั้งมาเลย
ใช่แล้วจริงๆก็จะมีโซนที่เป็น interactive อยู่นิดหน่อย ก็ประมาณนี้จริงๆก็คือเนื้อหาหรืออะไรอ่ะมันก็อย่างที่บอกไปว่าเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจหรือภารกิจของเขาหมดเลยถูกปะ
แต่นี้มันก็จะเน้นหนักไปที่เรื่องของเงิน
เงิน
เงิน
ในแง่แบบว่าสื่อเป็นวัตถุที่ใช้แลกเปลี่ยนกัน
แบงก์ เออนี่
มีทั้งเหรียญใช่ไหม
พดด้วงอะไรก็ตามที่เราแบบเคยได้ยินกัน
แล้วก็ไปจนถึงแบงก์สมัยที่แบบแบงก์เข้ามาแล้วผลิตยังไงอะไรยังไงแล้วก็ไปจบคือมันจะเป็นแบ่งเป็นชั้นๆเป็นห้องที่ให้เห็นว่า มันใช้เครื่องจักรยังไงมันอะไรยังไงด้วย มันก็มีโซนที่แบบว่าเป็นโซนเป็นชั้นๆแบ่งกันไปคือคอนเทนต์มันก็ชัดประมาณนึงแล้วก็ ส่วนตัวก็รู้สึกว่า ถ้าเรามองในแง่แบบว่า มันเป็นแค่วัตถุอะมันก็จะจบแค่นั้นแต่ว่าถ้าเรามองถึงแบบว่าเหตุผลหรือว่าวัฒนธรรมที่มันอยู่ข้างหลัง หรือแบบว่ามันเกิดการใช้งานเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันจะมีแบบว่ามิติเพิ่มขึ้นอีกที่มันสนุก
ใช้คำว่าชอบความที่ว่า เงินหรือว่าเหรียญแบงก์อะไรต่างๆที่มันผลิตออกมาแต่ละอันมันมีเหตุผล
อืม
ทางด้านแบบสังคมในด้านอะไรต่างๆหรือถ้าพูดให้ง่ายสุดมันก็คือว่าแต่ละอันมันมี
ใช่
story
อืม
มาทั้งหมดเลยเออว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ทำไมอันนี้ถึงเป็นสีแบบนี้ปั๊มลายแบบนี้หรืออะไรเงี้ยเออมันมีเหตุผล
ทำไมอันนี้ไม่ชัดแต่อันนั้นชัดกว่าเอ้ยแค่นี้มันก็แบบว่า
ใช่
แค่นี้มันก็บอกแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสมัยนั้นเพราะฉะนั้นมันดูเป็นเหมือนแบบ
เออทุกอย่างมี detail
เศษเสี้ยวทางประวัติศาสตร์
อ่ะเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านทางสื่อของเงินตราแล้วกัน
เออ สื่อ อืมนี่ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์ของการมาที่นี่วันนี้
ที่ดี ใช่
ซึ่งเราก็ปิดกัน ที่
ตรงนี้เลย
ตรงนี้โซน outdoor ของตัวพิพิธภัณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย BOT
จริงมันก็มีส่วนอื่นด้วยนะนอกจากพิพิธภัณฑ์มันก็จะแบบห้องสมุด
ห้องสมุด ส่วนที่เป็น co-working ส่วนอะไร
ใช่
ก็ถ้าว่างๆก็แวะมาดูกันได้
ใช่
สุดท้ายก็ขอฝากมาเสาร์ museum
ครับผม
ฝากรายการนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามกันในช่องนี้นี่แหละโอเค
ขอบคุณมากครับ
แล้วเจอกันบ๊ายบาย
เจอกันครับ